จากแน็กชาลีไปต่อที่ลุกเป็นไฟกันบ้างดีกว่าค่ะสาวคนนี้อุ้ยคิดว่าอยู่ในปาร์ตี้รถแมกไฟเออร์เออ
ฮะโอ้ ตายแล้ว
เออคริสต์มาสอะไรขาวจังเออนะ
สุดยอดเลย เออคิดว่าขาวจัง
นี่แหละค่ะผูกโบสีแดงเอาไว้บนศีรษะแล้วก็ตัวเองสื่อเหมือนประมาณว่าฉันนี่แหละของขวัญวันคริสต์มาสเออดิวอริสราไฟลุกไม่ละจะแม่เพราะว่าเธอไม่ทิ้งลายความเซ็กซี่คือไม่ต้องแต่งอะไรเยอะแค่นี้พอแล้วน้อยแต่มากเรียบแต่โกเออ
อืม ใช่ เขาโชว์ผิวโชว์ผิวงานผิว
ใช่ค่ะบางทีก็หมั่นไส้ลิ้นตัวเองเหมือนกันเป็นไรเนี่ย
จ้า
นะผ้าพันร่างกายสีแดงแปรดมันก็เลยเซ็กซี่ตาแตกเข้าไป
อืม
ถึงว่าจะเปิดตัวหวานใจหนุ่มรับวันคริสต์มาสไปแล้วแต่ความเซ็กซี่เนี่ยไม่ลดน้อยถอยลงไปเลยนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าหวานใจตัวจริงเนี่ยเกียมหาไม้เรียวหรือยังเออ
อ๋อ นะคะโอ้ยสวยเนาะคนนี้ใช่ไหมใช่ไหมที่เขาบอกว่าเป็น
ใช่เนี่ยคนนี้คนใหม่ล่าสุดเวอร์ชั่นล่าสุด
ว่าแล้วเขามีคนใหม่เราก็ขอเมาส์หน่อยแล้วกันบันเทิงไทยรัฐเก่งค่ะขอตามไปสืบหน่อยละกันนะคะว่าแฟนใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปเนี่ยของสาวดิว
ค่ะ อืม
อริสราแม้เป็นใครมาจ้ะมาช่วยส่องกันหน่อยนะคุณผู้ชมค่ะนี่เลยเป็นสตอรี่ภาพคู่เนี่ยที่เขาลงคู่กันกับหวานใจคนใหม่สวมเสื้อคู่ด้วยนะจ๊ะฉลองดินเนอร์ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสมีภาพของขวัญที่มอบให้กันและกันมีทั้งกุหลาบแดงช่อโตกล่องของขวัญแล้วก็พวงกุญแจค่ะหนุ่มคนนี้เขาว่ากันว่าเขาว่ากันว่านะเป็นคนไต้หวัน
ค่ะ
ชื่อเซบาสเตียนลี
อืมดิฉันว่าดิฉันเกลียดลิ้นตัวเองและเกลียดลิ้นคุณมากกว่าอีกเออ
ดีกรี <laughs> ขออีกรอบนะ
ชื่ออะไรนะ
เซบาสเตียนลี
อืม
ดีกรีนักธุรกิจพันล้านเชียวล่ะคุณค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นนะอดีตหวานใจหนุ่มคุณเบนซ์
ค่ะเออ เจอกันตรงไหนเนาะ
เดม่อน
ค่ะ
เจ้าของแฮชแท็ก เค ดี เค เจ
อ่า
คนดีของหัวใจเออ
อุ๊ย คนนี้ก็คบไม่ได้ว่านานนะเปิดตัวกันไม่เท่าไหร่เองแล้วปุ๊บอ่ะเปลี่ยนคนแล้วเหรอ
อ่า เอาเออเนี่ยก็ยังงงๆอยู่เขามีความเคลื่อนไหวใน
เออ
ไอ จีเหมือนกัน
ค่ะเขาว่าไงเขาว่าไง
คือลงภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นชวนคิดว่าไว้พบกันใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม
อืม ค่ะ เออ ทำไมเสียงเราเบาลงเหมือนเรานินทาชาวบ้านเนาะเวลาเสียงเราเบาลง
เอาเรา เราก็นินทาอยู่นี่ไงเออ
<laughs> เออ
มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละ
ค่ะ
ที่ทนอยู่กับสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง
อุ้ยตาย
ยังไม่พอมีโพสต์ต่อบอกว่าขอบคุณทุกความรักและความห่วงใยนะครับผมสบายดีโอเคทุกอย่างเรียกว่าชัดเจนนะคะความสัมพันธ์ของหนุ่มเบนและก็สาวดิวเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
จบลงไปแบบเรียบร้อยแล้วแต่มันดูเหมือนมันจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวไปตามต่อมาให้นะคะคุณผู้ชมเหมือนมันมีเงื่อนงำอะไรสักอย่างดูจากที่อดีตแฟนดิวเนี่ยเขาโพสต์นะคะ
อืม ค่ะ อืม
อดีตแฟนของคุณดิวเนี่ยคือคุณคุณเบนนะ
ค่ะ อ่า
นะคนนี้นะอ่านั่นแหละค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ